ความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เวลามีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ในอดีตมนุษย์ใช้การเปลี่ยนแปลงและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นเครื่องมือบอกเวลา ต่อมามนุษย์จึงได้ประดิษฐ์เครื่องมือบอกเวลา เช่น นาฬิกา ปฏิทิน ทำให้มนุษย์ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาได้กว้างขวาง สะดวกและชัดเจนขึ้น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการนับและการแบ่งช่วงเวลาในระบบต่างๆ ได้มาจากโบราณวัตถุและโบราณสถานที่พบในดินแดนต่างๆ ของโลก ทำให้สันนิษฐานว่า มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในยุโรปเมื่อ 200 ปีมาแล้ว ได้ขีดเส้นหรือเซาะร่องบนไม้หรือกระดูกสัตว์ เพื่อนับวันจากรูปร่างของดวงจันทร์ที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ละคืน การพบปฏิทินโบราณของชาวสุเมเรียนที่อยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรตีส ปัจจุบันคือดินแดนของประเทศอิรัก ทำให้รู้ว่าเมื่อราว 500 ปีมาแล้ว ชาวสุเมเรียนรู้จักการแบ่งช่วงเวลา 1 เดือนมี 30 วัน แต่ละวันมี 12 ช่วงเวลา แต่ละหนึ่งช่วงเวลามีสองช่วง แต่ละช่วงเวลายังแบ่งย่อยออกไปเป็น 30 ส่วน ส่วนชาวอียิปต์โบราณได้จัดทำปฏิทินที่กำหนด 1 ปีมี 365 วัน โดยใช้ความรู้ที่ได้จากการเฝ้าสังเกตท้องฟ้า การโคจรของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ และปรากฏการณ์น้ำท่วมในแม่น้ำไนล์ที่เกิดขึ้นทุกปี